รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
คุณผู้ชมครับ เห็นผมสภาพเนี้ย พวกมันมา10 กว่าคน แต่ผมล้มมันได้ ผมทำได้
เฮ้ย มึงอีกแล้วนะฟอย มีปัญหากับตลอดเลย เอาน้ำแดงลูกกูมาเล่นเนี่ย
อะไรฮะ
สอนไม่เคยจำ
แค่น้ำแดงขวดเดียวมันน่าจะต้องเล่นแรงขนาดนี้
อีฟอย
เด็กมันแนว สวัสดีครับผมฟอนณัฐพงษ์ชาติพงศ์นะครับพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์เวลา 5:15 โดยประมาณทางมอเดิร์นไนน์ทีวีกับรายการเด็กมันแนววันนี้นะครับผมเนี่ยนะฮะอยู่ในสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีความเก่า ซึ่งเป็นเหมือนฉากหนึ่งในฉากแอคชั่นหรือหนังแอคชั่นหลายๆเรื่องนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคิวบูหรือว่าคิวแอคชั่นเองแต่ว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เอาเป็นว่าไปถามเขาดีกว่าครับกับพี่เออนุชาโตสวัสดิ์ สวัสดีครับทักทายกันหน่อยพี่เด็กแนวป้าป้าป้าพี่เอสบายดี
สวัสดีครับ สบายดีครับไม่เจอกันนานเลย
ผลงานล่าสุดนี่เกาะมหัศจรรย์ปี 2551
ขอบคุณครับนานไปฮะอันนั้นน่ะ
หรือว่าเป็น พี่เอที่เอางี้อัปเดตผลงานดีกว่าเป็นอะไรบ้างเพราะผมอัปเดตล่าสุดผมเรื่องนั้น
ถ้าจะเล่นอะไรถามพี่ก่อน
ขอโทษทีพี่
นะ
ผมไม่ได้สนิทกับพี่ขนาดนั้นนะพี่จะตบผมนะ
ได้ครับไม่ตบไม่ตบ
พี่
โอ้ยไม่ใช่
โอ้ยโทษโทษ
ผลงานล่าสุดนะฮะก็เสือสั่งฟ้าครับ
อยากจะรู้ว่าทำไมถึงอยากแบบอยากจะมาพัวพันเกี่ยวกับการที่แบบเป็นแบบสตันท์แมนหรือแบบคิวแอคชั่นคิวบู๊อะไรเงี้ยเพราะอะไรพี่
ด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นคนเบื้องหน้าแล้วก็ จะมีพวกละครเนี่ยจะมีฉากแอคชั่น
ครับ
แต่ไม่หนักเท่าหนัง หนังที่เคยเล่นมาเรื่องท้าชนเนี่ยและเห็นสารพวกนี้มีการตีลังกา มีการแบบแอคชั่นกันแบบดูเดือดเผ็ดมันอะไรเงี้ยเวลาเราเล่นไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยต้องใช้คนพวกนี้
ครับ
ในการที่จะเป็นตัวแทนแสดงเป็นเราก็ได้ข่าวว่าสตันท์ไทยเนี่ย ดังไกลไปทั่วโลกและเป็นที่ยอมรับของเมืองนอกด้วย
เอางี้งั้นวันนี้ผมจัดให้เลยเด็กมาแนวจัดให้เลยนะพี่ วันนี้เนี่ยผมมีเรียกว่าเป็นแบบ เจ้าที่อันดับต้นๆเลยของวงการสตันท์ประเทศไทยเคยได้ยินไหมใจกล้าสตัน
ได้ยินเนี่ย
งั้นต้องไปเจอเขาคนนี้เลยนะฮะพี่เกชา สวัสดีครับพี่เกชา
สวัสดีครับผม
พี่เกชาเฮ้ย
โอ้โหนั่นไง
พี่ไม่รับอ่ะพี่เป็นสตันอ่ะ
อ๋อครับผม
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยพี่ผม
นั่นไง
แค่ปัดก็พอเปล่า
โอเคครับ
พี่เกชา วันนี้เนี่ยพี่เอพี่ผมเนี่ยเขาสนใจอยากจะมาเป็นสตันแมนแบบมืออาชีพแบบพี่บ้าง
สตันเนี่ยบ่งบอกการเป็นสุภาพบุรุษ
ในแมนนะ
ปิดทองหลังพระอะไรอย่างเงี้ย
เป็น a man a man
ไม่เห็นหน้าเราเห็นแต่ตัวเราตอนโดนตีโดนระเบิดโดนเจ็บอะนะ
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าสตันเนี่ยมันมีกี่แบบ
stunt ก็มีตั้งแต่ stunt high fall คือตกที่สูงนะครับแล้วก็ stunt fire burn ก็คือเผาตัว แล้วก็ car stunt ก็เป็นพวกขับรถอะไรเงี้ย motorbike stunt ก็คือ jump อะไรเงี้ยแล้วก็มี stunt fighting แล้วก็ stunt kicking ครับ
เยอะมากเลยนะ
ใช่ค่อนข้างต่างประเทศเนี่ยก็คือ
เขาแยกไปเลยไหม
เขาแยกเป็นหมวดของเขา
คือไม่ใช่ว่าคนเดียวมารวมกัน
ใช่ครับ
แล้วผลงานของใจกล้าสตันนี่มีอะไรบ้างที่เคยผ่านมาเห็นบอกระดับฮอลลีวูดเลย
เมื่อก่อนก็คือก็มีเจมส์บอนด์
เจมส์บอนด์ภาคไหนฮะ
Tomorrow Never Dies
โอ้โห
ก็มี Mortal Kombat
แต่ตอนนี้ผมว่าเราคุยกันมากเกินไปแล้วผมอยากจะไปดูเนี่ยว่าที่ทำงานของพี่เนี่ยหรือว่าที่ฝึกซ้อมของพี่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วให้พี่เอจะได้ดูด้วยนะฮะไปเลยฮะเชิญเลยครับพี่เชิญครับ
โอเค ไปเลยดีกว่า
ไปเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรากลับมาเรียนรู้วิธีการฝึกซ้อมของเหล่าพี่ๆสตันแมนกันนะครับ แต่ตอนนี้เราไปชมไลฟ์สไตล์ของเหล่าเด็กแนวกันก่อนครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับ EQ นะครับที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ วันนี้นะฮะเขารวมเหล่าเด็กมันแนวไว้เพียบเลยครับ เพราะว่า AIS 3G One to Call นะครับเขาจัดกิจกรรมขึ้นเพื่อเฟ้นหานักคิดตัวจริงรุ่นใหม่ยุค 3G 2001 นะครับในโครงการนี้เลยครับ AIS 3G One to Call Brand Award ปีที่ 7 ครับ ซึ่งงานนี้นะครับเขาให้นักศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 4 ร่วมกันประกวดแผนสื่อสารการตลาดพัฒนาธุรกิจท่องเที่ยวไทยเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในแต่ละภูมิภาคครับด้วยการปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวครับเรียกว่างานนี้นะครับได้รับความสนใจจากเหล่าเด็กแนวกันเพียบเลยครับ
สำหรับ AIS เรานะครับเราต้องการสร้างให้เป็นเวทีที่นักศึกษาสามารถ มาประกวดผลงานตัวเองได้ครับ
เราจะมีอาจารย์นะครับที่จะไปสอนแล้วก็วิธีการเขียนแผนกับน้องๆนักศึกษา
ดีครับเพราะว่าเวลาเราเรียนในห้องเนี่ยเรามักจะไม่รู้แบบเฮ้ยเราจะเอาไปใช้ยังไงนี่เหมือนเป็นแบบ โอกาสที่เราจะได้แบบลองดู
เอาล่ะคราวหน้าถ้ามีโอกาสนะครับ EQ จะนำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะมาฝากเหล่าเด็กแนวกันอีกแน่นอนครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
เด็กมันแนว
ตราช้าง
เอาล่ะมาถึงแล้ว
ครับผม
ตันเลยใช่ไหมพี่
ครับผมทุกวันเราจะซ้อมกันรวมตัวกันซ้อมอย่างนี้ถ้าเราไม่มีงานนะครับ
โอ้โห
นะครับ
นี่ส่วนใหญ่มีทั้งหมดกี่ชีวิตครับพี่ทีมทั้งหมด
ก็20บ้าง25บ้างอันนี้คือเราเปิดให้ stunt ในเมืองไทยทั้งหมดมาซ้อมฟรีครับเราไม่อยากให้ทุกคนแบบไปซ้อมตามถนนตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนี้ปลอดภัยดีกว่า safety มีเบาะมีโฟมอะไรให้เรียบร้อย
ตาม ใช่เอาแบบ safe safe กันเลยแล้วก็ว่าใครที่เป็น stunt เนี่ยก็คือมาได้เลยผม
ฝึกซ้อมมาหาเทคนิคใหม่ๆนะ
ไม่เก็บตังค์เลยใช่
อยากรู้ว่าเกณฑ์ในการคนที่จะเป็น stunt ได้ต้องเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่พี่แก๊ปอายุ
อายุเกณฑ์ก็คือ15ขึ้นไปถ้าคนดูแลตัวเองดีก็ได้ถึง 50ก็คือ
พื้นฐานมีอะไรบ้างในการที่จะเป็น stunt ได้
1พื้นฐาน2หัวใจ3 สมอง
ครับ
sense โอเคครับต่อไปผมจะสาธิตแบบ3-1และ4-1ประมาณนี้
โอ้
ยอดเลยพี่
แม่นมากเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยคิวเนี้ยคือต้องนัดแนะกันก่อน
ครับผมใช่
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ต้องบอกเพื่อนกันด้วย
ใช่ครับใช่เราต้องบอกต้องนัดแนะกันนิดนึง แล้วก็ส่วนต่อไป
พี่พูดให้มันติดๆกันเนี่ยทำไมพูดแล้วมันเว้นอะไรฮะ
เรา เหนื่อยเมื่อย
เหนื่อย
เออครับเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
ฮ่า ต่อไปเราก็จะเป็น act ที่เรากินได้นี่เราก็เป็น act นะครับ
ครับ
act ของ action นะครับ มา แชมป์ดีกว่า
แชมป์อีกแล้ว
มาพี่ผมถือให้เอาละ
พี่แชมป์ใช้งานหนักนะ
ทุกคนต้องเรียนด้วยทักษะนะครับ จากเดินฐานแล้วนะครับ
เหนื่อยพี่เหนื่อยพักก่อนนะ
จากเดินฐานแล้วนะครับพักก่อนไหม
คือจังหวะ
ก็ได้เห็นการแบบพื้นฐานการต่อสู้ไปแล้วตอนนี้พื้นฐานอีกอย่างนึงที่ขาดไม่ได้คือการรับ
ครับ
act
รับ
ใช่คือการรับ act โดนต่อยโดนเตะโดน
acting นี่คือเรื่อง acting นะคือเป็น stunt เนี่ย
acting คือการ charging
เออ
แก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำฉัน
เอาเยอะ
แก โทษมันไม่เห็นพี่มานั่งตรงทางผมขอโทษครับไม่ทำละไม่ทำละ
โอเคครับไงก็ลุกมาแล้วมาแชมป์อ่ะ
เอาแชมป์เอาพี่แชมป์อ๋อเชิญครับพี่เชิญ
ปูพรมมาเลยครับพรมแดงเลย
อันนี้ เดี๋ยวบอกวิธีการเซตก่อนนะครับเวลาถ้าเราเล่นหนังเนี่ย
ครับ
เราจะไม่ใช้หน้าแข้งเตะนะครับ
ไม่ใช้หน้าแข้ง
นี่คือผิดเราจะใช้ช่วงปลายขานะครับ
ปลายแค่
เตะให้เกิดส่งเสียงนะครับ แล้วก็เวลาถีบนะครับอย่าเอาส้นอย่างนี้นะครับ
ไม่เอาเจ็บ
ใช่ครับเจ็บนี่คือถีบออกไป
อ๋อแค่ยันใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ทิ้งตัวออกไปเอง
อ๋อแล้วด้วยหมัดนะครับหมัด
ครับผม
แล้วถ้าเกิดเป็นหมัด
ถ้าหมัดต่อยก็ต้องทัดจริงครับ ทัดคือเนี่ยครับ
พี่เอลองดู
ใช่
เหมือนต่อยแล้วรีบดึงมา
ใช่ รับแอคด้วยนั่นแหละใช่
เดี๋ยวพี่
พี่เออันนี้พี่เอเคยผ่านมาแล้ว อันนี้การ
ผมไม่เคย
ใช่พี่ฟอยมา
ยังไง
คือเราจะมีการรับแอค อันนี้
นี่รับแอค
อันนี้คือรับแอค
ทัชชิ่ง
คือทุกคนจะรู้นะครับ ตอนนี้ทุกคนจะรู้นะครับ
เหมือนป้า
เราจะสอนแบบทัชจริงๆครับเพราะไหล่กับคางเนี่ยต้องสัมพันธ์กัน ไหล่สัมพันธ์กันตัวให้อ่อน ตัวให้อ่อน เตะเนี่ยอันนี้แบบซ้อมก็คือโอเครับแอค
ไปต้องปล่อยอย่าไปเก่งมัน
ใช่อย่าเก่งครับก็คือเนี่ย นั่นละถูกต้องครับ นั่นแหละครับท้อง ท้อง หน้า หน้า ตรง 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 ตรง
ไปที่อื่นบ้างดิ ไปที่อื่นบ้างมาแต่หัวหน้าเลยตลอด พี่ลองแล้วนะ เอาจุดคนนี้คนนี้บ้างไม่โดนตลอดเลย
พี่
พี่อยากเป็นสตันไม่ใช่หรอ พี่อยากเป็นไม่ใช่หรอ
พี่เอ
ไม่อยากเป็นเลยอ่ะ
นะครับท้อง ท้อง
ไม่เบา
เหมือนเราเดินของผมนะครับ อันนี้เขาเป็นแขกครับต้องเบานิดนึง
โอเค
ใช่ต้องถนอม
พิธีกรให้น่วมไปก่อนเลย
ครับผม
โอเค
อันนี้ท้องนะครับพร้อม 2 3 4ใช่ นี่แหละ
แค่นี้เหรอแล้วผลักหน้าอะไรไม่มีเหรอ
ไม่ถึงขั้นนั้น
อ๋อเห็นไปแล้วได้ภาพไปแล้ว
เห็นแล้วเต็มแล้ว
ไปที่อื่นไหมไป ฝึกตรงนี้แล้วแล้วมีที่อื่นต่อ
โอเคครับเดี๋ยวอีกที่หนึ่งเราจะขึ้นไปก็คือเป็นทิคเคเบิลสลิงนะครับ
ที่เขากระโดดลอยตัว
ใช่แบบซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยกำลังดังอยู่
แล้วเดี๋ยวทีมนี้ขึ้นไปด้วยเนาะ
ใช่
เพราะทีมนี้ต้อง set up ด้วย
ใช่
โอเคเชิญเลยครับพี่เกชา
ไปเลยครับไปกันเลย
อยากขึ้น
คุณไปก่อนเลยนะ
โอเคเอามาเดี๋ยวเอาชุดมาให้สองพี่เอหน่อยนะครับ
เอาล่ะนี่ผมเสร็จแล้วอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสลิงแบบอะไรพี่สลิงคู่
ใช่ครับเป็นอันนี้จะเป็นฟรีครับ free fall ก็เหมือนการหมุนได้ในตัวเองคืออันนี้เป็นเส้นเดียวครับขึ้นลงอย่างเดียว
อ๋อนั่นๆผมขอลองแบบกระโดดมันก็จะลอยตามใช่ไหม
ใช่ครับลองหมุนดีกว่าลองหมุน นี่เปิด
กลางมือ กลางมือดิ
ปล่อยไปเลย
เอออ่ะ เอาให้งง
เห็นไหม
มึนนะพี่เกชาจริงๆแล้ว
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ไอการที่เป็นสตันเนี่ย
จะหาได้อีก
มันต้องใช้ทักษะและประสบการณ์มาก
ใช่ครับมาเล่นเล่นหัวหัวไม่ได้โอเค
ลองดูพี่เอหน่อยดีกว่าเชือกเส้นเดียวจะยาก
ได้ลองดูพี่เอมา3 2ไป
โอ้โห ยุบยุบยุบ
อะไร
พร้อม3 2 action ไป
มันลง
อันนี้เวลาลงพี่เอต้อง ขากว้างไหมครับเปิดฝาให้กว้างไว้ถ้าเกิดเราลงสองขาเงี้ยเรามีสิทธิ์จะลงได้ก็คือต้อง
ฐานต้องกว้าง
ต้องฐานกว้างไว้ครับพร้อม3 2 action
เอาอย่างนี้ครับเห็นไปแล้วนะครับวิธีการใช้สลิงเนี่ยเป็นยังไงวิธีการ train เบื้องต้นนะฮะเกี่ยวกับคิวบู๊คิว action เนี่ยเป็นยังไง
ใช่
งั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาจำลองเหตุการณ์กันหน่อยดีกว่าพี่เดี๋ยวผมจะให้พี่เอเนี่ยเป็นพระเอกนะมาช่วยตัวประกันตัวนางเอกแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยเป็นลูกน้องพี่
แน่นอน ดีมาก
แล้วมาพบกับแก๊งแบบแก๊งคนร้ายเลยแก๊งใหญ่เลยมีทั้งฝรั่งแก๊งมาเฟียแก๊งแบบคนไม่ดีอ่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันหน่อย
อันนี้ต้องให้พี่เอเจอแชมป์ MMA ครับ
แล้วแต่พี่
ฮอลแลนด์เลยครับ
แล้วแต่จัดให้เดี๋ยวไปดูครับว่า
MMA นี่คือไอ้ที่มันอยู่ในแปดเหลี่ยมแล้วมันหักแขนหักขา
ใช่ครับ
เอาอ่ะพี่
ใช่ครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะ
เอาแค่ประมาณหนึ่งดีกว่าพี่แล้วเดี๋ยวไปดูครับว่าจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ เด็กมันแนวโอ้ย โอ้โหรู้แล้วเป็นสตันโชว์นั่นแหละ เด็กมันแนว
45 ปีสายการบินบางกอกแอร์เวย์
แก ส่งตัวผู้หญิงของข้าขึ้นมา
ไม่ให้เว้ย ถ้าเองอยากได้ ชนะพวกข้าก่อน
แต่แกท้าข้าแล้วก็เจอดีแน่ ลูกพี่เชิญครับ อ้าวลูกพี่เชิญครับ ลูกพี่สู้เลย สู้ลูกพี่ สู้ลูกพี่ ครับครับครับหนึ่ง สอง สาม มีใครไหมมีใครไหมจะเจอลูกพี่ไหมมีใครไหม
พวกแกอยากได้อีนี่คืนใช่ไหม
พวกแกอยากได้นี่คืนใช่ไหม
ใช่
เอามาเลย
เอาไปเลย
คุณชนะก่อน
แต่ต้องชนะให้ได้ก่อน
พูดไทยได้หรือเปล่า
พูดไทยได้รู้หรือเปล่า อ๋อ sorry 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 โอเคโอเค ready the judge ready Hey, stop man, stop, stop. เดี๋ยว โอ้ย นี่เราก็เจ็บตัวลำบากมือขนาดนี้ ไปนี่เนี่ยใช่คนนี้แหละที่เราตามหา เด็กมึงเหรอเนี่ยเด็กผมเองครับโอ้รสนิยมมึงต่ำจริงเลย โอ้ยเอาไปมึงเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆทีมงานทุกคน เป็นไงบ้างพี่เอเมื่อกี้เราลองแบบว่าคิว action แล้วเต็ม
สนุกนะสนุกนะแล้วก็ได้รับได้แบบเตะต่อยที่แบบถูกวิธีแล้วก็รับถูกวิธีเนี่ยมันทำให้การตัดต่อหรือการเข้ากล้องเนี่ยมันดูช่วยในให้แรงขึ้น
เสมือนจริงมากขึ้นด้วย
ขึ้นใช่ฮะไม่ใช่เจาะแจ๊เจาะแจ๊มันไม่สนุกไงพอตัดออกมาแล้วแบบปึ๊กปักปึ๊กปัก คนดูมันชอบครับเป็นกำไรให้คนดูดีกว่าใช่ไหม
ถามพี่เกชาบ้างดีกว่าเป็นไงบ้างลูกศิษย์คนใหม่คนนี้สตันคนใหม่
โอ้ผ่านเลยครับผ่าน
ฮะเอาไว้ดีกว่าพี่เกชาฝากหน่อยดีกว่าสำหรับน้องๆหรือใครที่สนใจอยากจะเป็นสตันแมนแบบมืออาชีพแบบใจกล้าแบบนี้
โอเคครับ อย่าไปซ้อม เรื่อยเปื่อยครับถ้า
ซ้อมให้ถูกหลักเนาะเข้ามาซ้อมให้ถูกหลัก
ใช่ซ้อมให้ถูกหลักครับ หาคนที่ train ดีๆนะครับแล้วก็
ทีเดียวจบ
มีสถานที่ดีๆที่ support ได้หมดเนี่ย
มี
ครับ
พวกปูนพวกเนี้ยนะฮะใช่ไหม
คือ ใช่ครับ พื้นปูนอย่าไปเล่นครับ
อันตราย
เอาที่สถานที่ดีๆแล้วฝันน้องจะเป็นจริงนะครับ
ครับผม
ครับผม
เอาละครับวันนี้เรียกได้ว่าพี่เอเนี่ยได้ทำฝันแบบว่าเป็นจริงแล้วได้ลองมาเป็นสตันท์จริงๆแล้วด้วยนะฮะแต่ว่าครั้งหน้านะฮะเด็กแนวของเรานะฮะจะไปทำอาชีพอะไรหรือว่าสนใจในอาชีพไหนนะครับห้ามพลาดนะครับติดตามได้นะครับในแฟนเพจ
ใช่แล้ว สนุกด้วย
Facebook ของเราเด็กแนวทีวีนะครับหรือว่าจะตาม IG ของเราก็ได้เด็กมันแนวนะครับผมเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์เวลา 5 ทุ่ม 15 โดยประมาณทางวัฒนายทีวีกับรายการ
อ้าว ก็เด็กมันนะ
และสำหรับน้องๆเด็กแนวคนไหนที่มีความฝันอยากจะเป็นสตันท์แมนหรือนักแสดงผาดโผนแบบพี่ๆเขาแล้วก็วันนี้เรามีเส้นทางสานฝันมาแนะเด็กแนวกันครับคุณสมบัติแรกก็ควรมีพื้นฐานความพร้อมทางด้านร่างกายอย่างมากครับและยิ่งถ้ามีทักษะทางด้านยิมนาสติกและการต่อสู้ด้วยล่ะก็ยิ่งดีเลยครับส่วนข้อที่2ต้องมีหัวใจที่อดทนไม่ย่อท้องง่ายๆเพราะการเป็นสตันท์แมนต้องใช้พละกำลังอย่างสูงครับและต้องฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลาเลยด้วยและสิ่งสุดท้ายที่เด็กแนวควรจะมีคือไหวพริบปฏิภาณเพราะหลักของสตันที่ดีต้องฉลาดที่จะ save ตัวเองเป็นอย่างมากด้วยนะครับถ้าเด็กแนวคนไหนมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วพกความฝันใส่กระเป๋าเข้าไปรับการฝึกจากพี่ๆสตันแมนได้เลยล่ะครับ
ไปเปล่า